คุณผู้ชมคะสถานการณ์การติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ที่กำลังระบาดในประเทศไทยระลอกนี้นะคะทำให้มีผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงมากขึ้นแล้วก็มีการเสียชีวิตมากขึ้นด้วยจึงขอให้ทุกท่านนะคะให้ความร่วมมือในการป้องกันและปฏิบัติตามมาตรการของภาครัฐอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ เอาละค่ะเราไปต่อกันนะคะที่จังหวัดนราธิวาสซึ่งในวันนี้เราก็มีเรื่องราวการทำหน้าที่พุทธบุตรของพระอำพลสุตโคโสรักษาการเจ้าอาวาสวัดราชวิริยารามอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสซึ่งก่อนหน้านี้เป็นวัดเกือบร้างแล้วค่ะโดยบริเวณรอบวัดก็มีชาวไทยพุทธเพียง10กว่าหลังคาเรือนเท่านั้นนอกนั้นก็เป็นเพื่อนต่างศาสนิกหมดเลยนะคะแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบอยู่บ่อยครั้งแต่ท่านก็ไม่หวั่นไหวค่ะในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะท่านก็จะได้ฝากให้กำลังใจและก็ข้อคิดดีๆแก่ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านเพื่อให้ได้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วัดตัวหลวงพี่เองเนี่ยมีทหารในวัดประมาณ30 นายที่มาคุ้มครอง ในวัดก็จะ ล้อมรอบไปด้วยรั้วทหาร
ยังเกิดเหตุลอบวางระเบิดแสวงเครื่องใต้ถนนบ้านไอกาแซ ตำบลศรีสาครอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาส
3-4 วันก่อนก็เกิดเหตุการณ์มีการ ปาระเบิดไปบอมเนี่ยห่างเข้าไปที่ฐานทหารซึ่งห่างจากวัดแค่ประมาณ5 กิโล ต้องขอบอกไว้ว่าตรงจุดที่หลวงพี่อยู่เนี่ย ด้วยความว่าอำเภอยี่งอเนี่ยในเมื่ออดีตเมื่อประมาณ10 ปีที่ผ่านมามันเคยเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงอยู่คือ มีผู้ก่อการร้ายเนี่ยได้ยิงแล้วก็ขับไล่ชาวไทยพุทธไปในพื้นที่ ทำให้ชาวพุทธในพื้นที่เนี่ยเหลือจำนวนน้อย ทุกวันเนี่ยเวลาโยมที่จะมาวัดวันพระเนี่ย วันพระเล็ก ธรรมดาก็มีประมาณแค่ 5-6 คน วันพระใหญ่ก็มีประมาณ 8-9 คนไม่ถึง10 คนประมาณ การที่เราไปทำหน้าที่ตรงนั้นถามว่ามันยากง่ายไหม วัดตัวหลวงพี่เองเนี่ยมีทหารในวัดประมาณ30 นายที่มาคุ้มครอง ในวัดก็จะ ล้อมรอบไปด้วยรั้วทหาร นะครับก็หลังจากที่เจอเหตุการณ์เหล่านั้นมาเนี่ย สิ่งที่เราทำได้มากที่สุดเราก็พยายามที่จะอยู่ ในบุญให้ได้มากที่สุด ตอนเนี้ยกับช่วงแรกๆที่เข้าไปเนี่ยความรู้สึกก็ต่างกัน ช่วงแรกเนี่ยด้วยความว่าทาง วัยวุฒิของเราเนาะแล้วก็รวมถึง คือตอนแรกเขาก็ไม่มั่นใจว่าเราจะเป็นเจ้าวาดได้หรือเปล่า ตอนแรกเขาคิดว่าองค์นี้หรอที่มาเป็นเจ้าวาดอะไรประมาณ แต่ด้วยความว่าที่ หลวงพ่อได้สั่งสอนมาสิ่งที่หลวงพี่เอาไปพัฒนาวัดในช่วงที่ผ่านมาก็คือก็เน้นในเรื่องของความดีสากลเป็นหลัก ก็เน้นอยู่2ข้อแรกตอนนี้ก็คือความ สะอาดและก็ความเป็นระเบียบ เราก็สามารถใช้จุดนี้ในการพัฒนาวัดได้เราก็เริ่มจัดความสะอาดของวัดไปเรื่อยๆแล้วก็มีการจัดเข้าของจัดความเป็นระเบียบในวัด ซึ่งญาติโยมก็เคย ชอบมาเรียกหลวงพี่ว่า พ่อท่านชอบรื้อของเพราะเราอยากจัดให้มันเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น พอจากนั้นมาเนี่ยพอญาติโยมเขาเห็นความตั้งใจจริงความตั้งใจที่เราอยากจะ พัฒนาวัดให้ มันดีขึ้นเนี่ยเขาก็เลยมีความมั่นอกมั่นใจกับเรามากยิ่งขึ้น และยิ่งในช่วงแรกๆพอเขารู้ว่าเรามาจากวัด พระธรรมกายเนี่ย ก็มีกระแสกลับมาบ้าง แต่ด้วยความว่าความตั้งใจจริงของเราแล้วก็การลงมือทำจริงเนี่ย มันจึงทำให้ผลกระทบที่กลับมาเนี่ยมันเริ่มหายไปหายไปแล้วก็ สิ่งที่กลับมาได้คือเขามั่นใจในตัวเรามากยิ่งขึ้นในการที่เราสามารถทำหน้าที่เจ้าวาดได้ พอเราเข้าไปเนี่ยพอโยมเขาเห็นว่ามีพระเข้าไปอยู่สิ่งแรกที่เราสัมผัสได้คือโยมเขามีความรู้สึกสบายใจว่าพระวัดนะวัดแห่งเนี้ยยังมีพระอยู่ยังมีความเป็นวัดอยู่ เราเข้าไปเราก็พยายามรักษา วัฒนธรรมเดิมแล้วก็เราก็สอนแทรกไปด้วยธรรมะที่เราได้อบรมมาตั้งแต่ตอนที่เราอยู่วัดพระธรรมกายเอาไป ให้ญาติโยมเขาได้สัมผัสให้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับมากขึ้นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมากขึ้นเวลาวันพระมาเราก็จะเล่าธรรมะให้กับญาติโยมฟัง ทำให้ญาติโยมเขาก็มีความเชื่อใจในความเป็นเจ้าวาดมากยิ่งขึ้นจากที่เป็นเจ้าวาดมือใหม่มาตอนนี้ก็ ลดแรงต้านทานในได้หลายอย่างจนเป็นที่ยอมรับของชาวบ้านในแถวนั้นแล้วก็ชาวบ้าน ในจังหวัด นราธิวาสที่รู้จักกับ ที่แห่งนี้ ไม่ว่าการจะอยู่ที่ไหนหรือว่าทำหน้าที่อะไรก็ตามเนี่ย ทุกที่ย่อมมีปัญหาย่อมมีอุปสรรคที่แตกต่างกัน แม้แต่ตัวหลวงพี่เองตอนเข้าไปเป็นเจ้าวาด ใหม่ๆก็ เจออุปสรรคเจอปัญหามาก ต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมาย บางครั้งก็เกิดการท้อแท้บางครั้งก็เกิดอยากที่จะถอยจากสามารถทำได้ตัวเองคือสร้างกำลังใจให้เกิดขึ้น และบุคคลที่สร้างกำลังใจให้เรามากที่สุดคือ หลวงพ่อของเรานั่นเอง บางครั้งเราจะเห็นว่าหลวงพ่อท่าน เหนื่อย ท่านเจอปัญหามากมายแต่ท่านไม่เคยพูดคำนี้ไม่เคยแสดงสีหน้ากับลูกๆได้เจอ แต่สิ่งที่หลวงพ่อยังทำต่อไปคือชวนลูกๆสร้างบารมีต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เราทุกคนทุกท่านที่เจอปัญหาอยู่ ให้ลองมองกลับไปที่หลวงพ่อ ให้เห็นภาพหลวงพ่อในการสร้างบารมี มาเป็นกำลังใจในการที่ ดำรงชีวิตต่อแล้วก็ได้สร้างบุญสร้างบารมีต่อแล้วเราก็จะมีกำลังใจที่ ไม่มีสิ้นสุดในการทำหน้าที่ทำความดีต่อไป นั่นแหละกำลังใจที่เราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเราเองคนที่ให้กำลังใจดีที่สุดไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นตัวเรา เราก็สร้างกำลังใจจากตัวเราโดยที่เราหาบุคคลเป็นที่ยึดเหนี่ยวก็คือหลวงพ่อของเราเอง ต้องบอกญาติโยมทุกท่านไว้ว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนอัตหิอัตโนนาโถ เพราะว่าอะไรเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย โรคระบาดต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วบนโลกใบนี้ มันก็เคยเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราป้องกันตัวเองได้มากที่สุดในช่วงที่โควิดกำลังระบาดเนี่ยอย่างแรกเลยคือเราต้องไม่ประมาทในตัวเราเอง แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยบอกไว้ว่าความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักธรรมข้อแรกที่เราสามารถที่จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้คือทุกท่านต้องไม่มีความประมาทเกิดขึ้น ถ้าเรามีความไม่ประมาทเกิดขึ้นกับตัวเราเราก็สามารถรอดพ้นจากวิกฤตการณ์เหตุการณ์โควิดได้แล้วก็เหตุการณ์อื่นๆที่จะตามมาเพราะว่า มันอาจจะมีอีกขึ้นอีกในอนาคตเราก็ไม่สามารถรู้ได้เหมือนกัน เพราะสิ่งสุดท้ายก็ต้องอยู่ที่ตัวเราเองเท่านั้นที่จะเป็นคนปกป้องตัวเองให้รอดพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปได้
ขอกราบอนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์ที่ได้ทำหน้าที่พุทธบุตรดูแลวัดในพื้นที่ชายแดนใต้นะคะ เพื่อทำหน้าที่เผยแผ่คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และรักษาวัดแห่งนี้ไม่ให้กลายเป็นวัดร้างไป อีกทั้งยังเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวพุทธในพื้นที่อีกด้วย ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่าย ๆ เลยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ หากมีประเด็นข่าวบุญนะคะที่น่าสนใจทางทีมงานก็จะหยิบมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน เพื่อจะได้นึกถึงบุญ พร้อมทั้งอัปเดตข่าวต่างๆนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ